อืม มาเล่าต่ออ่า คนที่คิดอ่าว่าว่า อ่าวันอาทิตย์เนี่ยเป็นเป็นเป็นวันใจร้อนจริงไหมเป็นวันอ่า ที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อารมณ์ร้อนแบบเอออะไรเงี้ย ผมว่าไม่ไม่ไม่ทั้งหมดร้อยเปอร์เซ็นต์หรอก เพราะว่า ไอ้คำคำนั้นเนี่ยเขาเขาเขาจะเปรียบเทียบเกี่ยวกับ อ่าเหมือนดวงอาทิตย์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่แต่ถ้ามุมมองของผมเนี่ยผมคิดว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเป็น เป็น ผมเนี่ยก็เกิดวันอาทิตย์เหมือนกันเป็น เป็นอ่า ให้แสงสว่าง อ่าผู้คนอะไรเงี้ยให้อยากให้มองอีกอีกมุมหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นมาไม่ไม่ฉะนั้นน่ะ ถ้าไม่อย่างเงี้ยคนเรามันก็จะคิดไงว่า ว่า เออเนี่ยมันเกิดวันอาทิตย์แน่เลยมันมันมันใจร้อนเงี้ยจริงๆไม่หรอกครับ ทุกคนน่ะใจร้อนหมดแหละ แต่อ่า มันอยู่ที่สติมากกว่าผมว่า ใจร้อนอะ แล้วก็กลับมาเป็นคำอีกคำหนึ่ง เนี่ยเหมือนอ๋อผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเหมือนว่า ถ้าของผมในในในตัวของผมเองเนี่ย ผมค้านทุกอย่างเลยว่า เป็นคนเกิดวันอาทิตย์แล้วก็ ราศีเมษก็คืออ่าธาตุไฟ แล้วก็ เกิดวันที่หนึ่ง ปีมะโรงอีกปีงูใหญ่ เนี่ย ของผมเนี่ยจริงๆน่าจะเป็นแบบ ใจร้อนต้องการความเป็นใหญ่ อ่าไม่ฟังเสียงใครฉันคือที่หนึ่ง แล้วก็ราศีเมษอีกแบบเป็นไฟหมดอะไรเข้าไปแบบอย่างนี้หมดเลยอืม ซึ่งผมคิดว่า บางสิ่งบางอย่างมันมันมันไม่ใช่เลยมันตรงข้ามกันหมดเลย มันตรงข้ามตัวผมหมดเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า อ่าให้เรามองให้ให้มองสิ่งดีดีกว่าเหมือน เหมือนวันอาทิตย์ทุกคนจะมองว่าเป็นเป็นพระอาทิตย์ใช่ไหมพระอาทิตย์ส่วนดีของพระอาทิตย์คืออะไรครับ ก็คืออ่าคอยให้แสงสว่างยามเช้าให้เรา ให้เราได้มีมีเขาเรียกว่าอะไร ถ้าไม่มีแสงอาทิตย์เลยมันคนเราก็อยู่ไม่ได้นะทุกคน เหมือนต้นไม้ใบหญ้านี่ก็อยู่ไม่ได้นะนั่นแหละคืออยากให้มองแบบ อ่าฝั่งดีดีกว่าอะไรเงี้ยคอยให้แสงสว่างคอย อ่าให้ให้ให้ความเขาเรียกว่าอะไรปรับสมดุลของโลกอะไรเงี้ยดีกว่าอืม เหมือนอ่าถ้าปีมะโรงปีงูใหญ่ใช่ไหม อันนี้สำหรับผมนะผมก็มองแบบ เป็นปีที่ยิ่งใหญ่อ่ะก็คือยิ่งใหญ่ด้วยตัวเองไม่ได้เบียดเบียนใคร อันนี้ไม่ใช่แบบแบบ แบบได้ที่เพิ่งมาคิด ทัศนคติดีตอนนี้ คือผมผมมองอย่างนี้มาตลอดเลยดีกว่าผมผมก็เลยผมมองนี่มาตั้งแต่ตั้งแต่ไหนแล้วว่าการที่เป็นอ่าปีมะโรงเนี่ยคือมีปีงูใหญ่เนี่ยคือเหมือนกับว่า เรายิ่งใหญ่แล้วเราเราก็ต้องแบบดูเป็นคนใหญ่เป็นคนยิ่งใหญ่แล้วก็ต้องสามารถที่จะดูแลทุกคน อ่าในองค์กรในครอบครัวนี้ดีกว่าที่ผมมองนะ เพราะโดยชีวิตที่ผ่านมาผมก็ การเป็นหัวหน้าคนก็เป็นมาแล้ว แต่หัวหน้าครอบครัวเนี่ยเออก็แบบ ยัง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 ไม่ ยังไม่เคยไง ก็คือแบบมันอยู่ที่มุมมองมากกว่าว่า ว่า อ่า ว่าคิดยังไง ถ้าเป็นราศีธาตุ ถ้าเป็นธาตุไฟนะครับ ผมว่าอาจจะมองว่า เป็นเป็นคอยเผาไหม้สิ่งที่ชั่วร้ายที่จะเข้ามาคอยปกป้องรักษาไฟเอ่อ อะไรแบบเนี้ย เหมือน ถ้าเป็นคิดแบบบ้านๆก็คือไฟก็มีประโยชน์เหมือนกันใช่ไหมครับให้ให้มองประโยชน์มากกว่า เพราะไม่งั้นคนก็จะเชื่อไงเหมือน มีความเชื่ออย่างนี้เหมือนว่า คนที่มีลูกคนเดียวแล้วเอาแต่ใจเงี้ย ผมว่าอันนั้นมันก็ใช่มันก็จริงเพราะว่าเพราะว่า อ่าในการที่ ที่เขามีลูกเป็นลูกคนเดียวนะเขาต้องแบบตัวเอาใจอยู่แล้วแหละอืมแต่ก็ไม่ไม่ไม่ได้อยากให้ ให้จำไว้ว่า อ่าการเอาใจของเขา เป็นสิ่งที่ถูกอะไรเงี้ย เหมือนอ่าทำไมน้องคนเล็ก อ่า ถึงพ่อแม่ว่าไม่ให้แม่ด่าน้องคนเล็กน้องยังเล็กอยู่อะไรเงี้ยอันนั้นน่ะ สิ่งที่เราจำมาก็คือตอนวัยเด็กไงทุกคนเราเป็นพี่แล้วอะ แต่เหมือนเราเราไปแกล้งน้องเนี่ยอืมแต่มันทำให้คนเราเนี่ยจำมาตลอดเลยว่า น้องคนเล็กเออถ้ามันทำอะไรก็อย่าไปด่ามันเออ มันน้องคนเล็กอันนั้นคือช่วงเล็กไงครับ แต่บางคนเอามาให้เป็นช่วงใหญ่ว่าเนี่ยลูกคนเดียวลูกอ่าเป็นน้องสุดท้องอะไรเงี้ย จะเอามาใช้ในการดำเนินชีวิตแบบตอนโตแล้วมันมันมันก็ไม่ได้ไหม อืมและไอเดียมีมี ผู้ใหญ่คอยคอยคอย คอยให้ท้ายด้วยเออผมว่ามัน อยากไม่อยากให้รู้สึกกันแบบนั้นมากกว่าว่า อืมว่าถูกตามใจตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยอยากให้มองแบบ อันนั้นตอนเด็กอะได้แต่อยากให้มอง แบบตอนโตบ้างอะไรเงี้ยอืม ว่าว่าไม่อยากให้เอา เอาคำพูดของแม่ตอน ตอนเด็กมาพูดกับกันอะไรเงี้ยแต่ถ้าว่าในรูปแบบของของลูกคนเดียวผมเข้าใจได้ว่า เออพ่อแม่ก็ต้องประคบประหงมต้องต้องต้องตามใจปกติเลยใช่ไหม เพราะผมก็เคยเจอแบบ คบแฟนที่เขาลูกสาวคนเดียวอะไรเงี้ยอืม เออนั่นแหละ มันก็มีหลายๆอย่างที่เราแบบ นำมาใช้ แบบ ให้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรวะ ให้มันมันให้ให้เป็นแบบ เหมือนประเพณีกันแล้วเหมือนเหมือนมันต้องทำนะเหมือนนะ อ่า ใครเป็นน้องคนเล็กก็ต้องยอมนะอะไรเงี้ยแต่ผมผมมาคิดว่า ไอ้คำพวกนี้มันมัน มันมันเหมือนแค่คำในในครอบครัวพูดกันอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งซึ่งมันมาใช้กับคนนอกไม่ได้หรอก อืมผมก็เลยแบบคิดอย่างนั้น ขณะกับผมเนี่ยผมว่า อ่าวันอาทิตย์วันที่หนึ่งที่หนึ่งก็ต้องยิ่งใหญ่อย่างนี้ใช่ไหม แต่แต่ในความคิดของผม ไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะ ก็คืออยากให้มองกลับอีกมุมหนึ่งอะไรเงี้ย บางคนอะจะชอบมองมุมเนี้ยวันอาทิตย์นะเป็นคนที่ อยากให้มองว่าวันอาทิตย์คนทะเยอทะยานมีมีความอยากยิ่งใหญ่ เออพอยิ่งใหญ่แล้วก็ได้ได้มา มาเผยแผ่ช่วยเหลือมากกว่า มันแล้วแต่มุมมองคนนะผมว่า อืม แต่แต่ไอ้พวกแบบเนี้ยผม ผมไม่ได้เพิ่งมาคิดว่าไม่ได้มาคิดตอนที่ ที่นั่งที่ที่ว่าอ่า มานั่งสมาธิแล้วนะอันนี้ผมคิดอย่างนี้ผมไม่ได้คิดว่า ผมต้องยิ่งใหญ่ผมต้องเป็นคนใจร้อน อ่าทั้งหมดผมไม่ต้อง อะไรนิดอะไรหน่อยไม่ได้ก็ต้องใจร้อนอะไรนี้ ผมคิดว่ามันเป็นเป็นจิตสำนึกแล้วก็อ่า จิตสำนึก แล้วก็เป็นเป็น เป็นกาลเทศะที่สมควรที่ต้องปฏิบัติ อะไรแบบเนี้ย ไม่ใช่ใจร้อนแบบใจร้อนทุกอย่างแบบ เออวันอาทิตย์ทำไมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ไหมใช่ไหม อืม หรือว่าถ้าถ้าคนทุกคนเชื่องั้นถ้าในแนวผมผมก็คิดว่าถ้าวันอาทิตย์ของผมเนี่ย ผมก็คิดในอีกแบบหนึ่งแบบ คอย อ่าอ่าให้ความอบอุ่นให้ทุกคนในยามหนาวอันนี้อีกเออ ใช่ไหม เหมือนวันจันทร์ก็ อ่า คอยส่องสว่างในยามมืดอะไรก็ก็ก็มันแล้วแต่คนความคิดอะแต่ว่า แต่ไม่อยากให้ให้มาเอาความคิดมาปฏิบัติ เพื่อที่จะให้สังคมยอมรับ อย่างนั้นมันไม่ได้อะ ให้ยอมรับแค่ครอบครัวพอนะผมว่า มัน มันไม่รู้มันมันไม่แฟร์ผมว่า กับกับคำพวกนี้ อืมนั่นเลยก็เลยอยากว่าผม